มาดูหนังตัวอย่างนะครับซึ่งสร้างฉายเมื่อ39ปีที่แล้วนะครับใช้พระเอกวัยรุ่นตอนนั้นนะครับคุณทนงศักดิ์-สุภการที่อยู่ขวามือนะครับส่วนซ้ายมือนั่นคือนางเอกครับคุณสิริยานฤนาถลูกสาวคุณลือชัยนฤนาถพระเอกเก่านะครับ หนังเรื่องนี้ตั้งชื่อเรื่องว่ารักผ่อนส่ง หนังสร้างในนามสีแพรโปรดักชั่น โดยคุณประภัยสรหงษ์เป็นผู้อำนวยการสร้างนะครับ ผู้กำกับการแสดงคือสิทธิโชค สมัยนั้นเรียกว่าเป็นหนังวัยรุ่นก็ได้นะครับเพราะว่าใช้พระเอกนางเอกที่เป็นวัยรุ่นนะครับต่างจาก หนังบู๊ในสมัยก่อน พระเอกอีกคนหนึ่งที่เข้ามาร่วมแสดงก็คือคุณธนิตพงษ์มนูนนะครับแล้วก็นางเอกจะเป็นคุณอินทิราอิ่มสมโพธ สิ่งหนึ่งที่หนังจะสื่อให้เห็นว่าตัวเองเป็นหนังวัยรุ่นก็คือ แบบนี้แหละครับก็คือการเข้าไปเต้นในดิสโกเทค ซึ่งในสมัยก่อนปี 2527-28 นั้นเป็นที่นิยม ของวัยรุ่นนะครับหนังก็เลยต้องแฝงตัวเข้าไป ถ่ายทำในนี้นะครับเพื่อเห็นว่าเป็นชีวิตอย่างหนึ่งของ วัยรุ่นในสมัยนั้นนะครับ หนังเรื่องนี้เข้าฉายครั้งแรกเมื่อวันที่ 5 เดือนตุลาคม ปี 2528 ที่โรงหนังแอมบาสเดอร์ โรงหนังดาด้าแล้วก็โรงหนังสิริรามา แล้วก็ต้องเข้าฉายแข่งกับหนังวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่กำลังได้รับความนิยม ปั้นพระเอกนางเอกใหม่เช่นเดียวกันนะครับ นี่คุณมรศรีอิสรางกูลนะครับ ก็ยังเป็นดารารุ่นเก่านะครับที่เข้ามาร่วมแสดงนะครับ ถ้าเทียบกับหนังวัยรุ่นเจ้าอื่นที่ทำ ในรุ่นที่ออกฉายใกล้เคียงกันนั้น มักจะใช้ดาราที่เป็นวัยรุ่นนะครับบางทีชื่อนี้แทบจะไม่รู้จักนะครับแต่ว่าตอนหลังก็จะมารู้จักกันเพราะว่าไปเล่นทีวีกันเยอะขึ้นนะครับ รักผ่อนส่งนี้ก็ยังมีคิวบูนะครับ นี่พระเอกอีกคนหนึ่งนะครับคุณธนิตพงษ์มนูนนะครับ หนังก็จะถ่ายในห้างสรรพสินค้านะครับซึ่งเป็นสถานที่ ที่วัยรุ่นในสมัยก่อนนั้น ไปเล่นนะครับไปเดินเล่นเขาเรียกว่าไปเดินห้างไปเที่ยวห้างนะครับ นี่บนรถสองแถวนะครับคุณทนงศักดิ์-สุภการกับคุณสิริยานะครับ แล้วก็จะมีมุกตลกแบบนี้แหละครับนางเอกด่าพระเอกว่าบ้า คนนั่งรถก็วิ่งลงกันหมดนะครับนึกว่าบ้าจริงๆนะครับนี่แหละครับหนังวัยรุ่นในสมัยก่อนนะครับซึ่งทำออกมานะครับเมื่อ39 ปีที่แล้ววันนี้ทำจากฟิล์มนะครับที่ เหลือจากการฉายนะครับก็เป็นฟิล์มเก่าเก็บนะครับทำมาให้ดูนะครับเพราะว่าภาพจริงๆ จากม้วนวิดีโอนะครับจากซีดีก็จะไม่คมชัด จะไม่เห็นจอกว้างในลักษณะนี้นี่ลุงโกรงกางเกงแดงนะครับก็ มาร่วมแสดงด้วยนะครับในบทก็ตลกตลกนะครับแล้วก็มุกตลกแบบนี้แหละครับไปกินข้าวบ้านสาว ถูกใส่สลอดนะครับก็ต้องมีอาการแบบนี้ เอาละครับหนังตัวอย่างเรื่องรักผ่อนส่ง เมื่อปี 2528 ก็คงจะหมดเพียงเท่านี้แหละครับ